ตัวนี้เป็น บอร์ดที่สำหรับขับ MOSFET นะ มันจะต่างกับบอร์ดเมื่อกี้ที่ขับไบโพล่าคือ จุดนี้เป็นไบโพล่า ตรงเครื่องหมาย Zener diode นั่นคือใส่ไว้สำหรับขับ MOSFET นะ แต่ถ้าไบโพล่าก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้ก็ใช้ MOSFET ของ เบอร์ตระกูล K นะ N Channel บอร์ดนี้เป็นบอร์ดขับ N Channel ล้วนๆครับ ได้ทั้ง MOSFET แล้วก็ไบโพล่าแล้วก็ไอทรานซิสเตอร์ที่โบราณโบราณ ใช้ในเครื่อง ทีวีสมัยก่อนนะ ลองฟังซุ้มเสียงกันดูมันเป็นยังไงนะ เดียวกัน แต่ขับคนละอย่าง อันนี้ MOSFET เนื้อเบสจะไม่เหมือนกัน เครื่องปรุงเหมือนเดิมนะเก่าๆแล้วที่ลองนะ โอ้โหก็ชุดเดิม 3.2 โอห์ม ชุดนี้เนี่ยมองข้างบนนะเหมือนกันนะด้านบนนะเหมือนกัน ด้านล่างก็ต่างตรงที่มี Zener diode กับไม่มี Zener diode นั่นเอง อันนี้ก็เฟสตระกูล K RG ก็ 1K เสียงก็โอเคนะ เนื้อเบสหนักแน่นดี ตู้ก็เป็นตู้สูตร K นะ Twin 18 จอก็ 18T Audio 1,200 วัตต์ นี่ก็เป็นของบ้านหม้อนะถูกๆราคาถูกๆทางแหลมตรงนี้ แทบจะไม่มีความร้อนเลย สบายๆ ไฟก็เท่าเดิม 80 กว่าโวลต์ 400 VA ก็เป็นหม้อแปลงของหมอเหลียว เนี่ยหม้อแปลงลูกนี้ 400 VA N Channel mosfet ตระกูล K ป่ะนะ เพลงเดียวกัน เพลงเดียวกับ <coughs> ครับ ไอ้ทรานซิสเตอร์ ที่มีเร็วกว่า damper นะ ของ MPV อ่ะ